สวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์ร้อยแปด Channel นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ บ้านน็อคดาวน์ แล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ที่ดัดแปลง เป็นบ้านเป็นร้านอาหาร เผื่อท่านผู้ชมจะซื้อหาไปใช้นะครับ บ้านน็อคดาวน์ก็มีตั้งแต่ราคาประมาณ สองแสน จนถึง สามสี่ แสนนะครับ แล้วแต่ไซส์แล้วแต่รูปแบบนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูนี่คือบ้านน็อคดาวน์และก็ตู้คอนเทนเนอร์ใน เขตของเชียงใหม่ของลำพูนนะครับ ก็เชิญติดตามรับชมรายละเอียดได้ครับ
ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ดันด้นไป เสาะแสวงหา สิ่งมีค่า เพื่อคุณ ก้าวเดินไป สืบค้นหา สิ่งมีค่า ที่มี หาสิ่งดีๆเพื่อชีวิต ลิขสิทธิ์ร้อยแปดชั้นแน่น
ท่านผู้ชมครับนี่คือบ้านน็อคดาวน์ ประมาณสองแสนถ้ามีห้องน้ำนะครับ ถ้าไม่มีก็ประมาณแสนเก้า ของเชียงใหม่นะครับ ตู้คอนเทนเนอร์ เชียงใหม่ ผมเห็นน่าสนใจทีเดียว ที่ผมอยากได้ที่บ้านสวนก็ประมาณตรงนี้ที่เคยมองไว้นะครับ อืม เดี๋ยวดูเลยนะครับ ชมชม นี่ ประมาณโอ้สวย เดินไฟฟ้าพร้อม อยู่ตรงแยกเหมืองง่าลำพูนนะครับ ตรงนี้ครับ เหมืองง่าลำพูน พื้นเป็นอย่างนี้เลยครับ นี่ห้องน้ำนะครับ นี่เฟอร์นิเจอร์ กระเบื้องนะครับปูกระเบื้อง อ่างล้างมือ โถส้วม สองแสนหนึ่งนะท่านผู้ชมตรงนี้ โอ้ลมเข้ามา ลมเข้ามาเย็นๆเลย ครับ ลมเข้ามาเย็นๆทีเดียวครับ อืมช่าง ถ้าหลังนี้ประมาณเท่าไหร่ช่าง
ตอนนี้ประมาณสามแสนกว่าบาท
ตรงนี้สามแสนสวยมากอันนี้เป็นเหมือนเป็นร้านได้เนาะเป็นร้านอาหาร ตัวนี้สามแสนนะครับ ทรงโมเดิร์นทีเดียว เดี๋ยวไปดูข้างในดูข้างนอกก่อน นี่ทำได้สวยนะครับเนี่ยเนี่ยเป็นร้านนะครับ เปิดเป็นร้าน เป็นบ้านก็ได้นะผมว่าเนี่ยเป็นบ้าน สวยแล้วครับเห็นแล้วสะดุดตาเลยเข้ามานี่ โมเดิร์นหลังนี้ล่ะช่าง สามแสนเหมือนกันนะครับหลังนี้ ท่านผู้ชมดูเลย ดูนะครับ สามแสนกว่าบาท เดี๋ยวจะเอาไปไว้ที่บ้าน ที่แม่อ่อนซะหน่อย ลงแบบนี้ครับจับ ไปตั้งๆเลย ประมาณสามแสน เนี่ยนะครับสามแสนบาท สามแสนกว่าบาท สองแสนเก้าสามแสน ถ้าเป็นตู้คอนเทนเนอร์ก็ประมาณ แสนสองแสนสามเดี๋ยวไปดูตู้คอนเทนเนอร์กัน ตู้คอนเทนเนอร์ส่วนใหญ่สั่งมาจากไหนที่ กรุงเทพ สั่งมา เห็นร้านอาหารในเชียงใหม่บางแห่งนะครับก็ เอาบ้านน็อคดาวน์เอาเอาตู้คอนเทนเนอร์น็อคดาวน์ไปลงก็สวยนะครับตรงนี้ ช่างกำลังทำงานอยู่ นี่อยู่บนถนนที่ใกล้ตัวเมืองลำพูนตรงนี้ครับ ข้างหน้าตรงนี้ก็เป็น แยกเหมืองง่าแยกเหมืองง่า เดี๋ยวดูตู้คอนเทนเนอร์ จริงก็เอาลงประมาณนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องนี่เยอะ ลงสักสองสามตู้คอนเทนเนอร์ แล้วก็ เน้นที่ครับเน้นที่ผมก็ยังลังอยากได้ไปไว้บ้านสวน นี่สวยเลย ตัวนี้สวย นะครับสีขาวเลยสวย นี่ช่างกำลังทำ โอ้ ปูแบบนี้เลยนะครับ ลามิเนตปู ช่าง ถ้ายาวติดกันนี่ประมาณเท่าไหร่ฮะนะ ตัวนี้ถ้ายาวติดกันแบบนี้
ตัวนี้เหรอครับเออแล้วแต่มันแล้วแต่ดีไซน์ข้างในว่าเราจะตกแต่งอะไรบ้าง
อ๋อครับ
ก็เริ่มต้นที่ประมาณสองแสนกว่าๆเกือบสามแสนนั่นแหละ
อ๋อเกือบสามแสนนะครับ ประมาณสองอันติดกันเนาะ
อันนี้ตัวเป็นตัวยาวเลยครับ
อ๋อเป็นตัวยาวอ๋อมันเป็นตัวยาวของมันเลยเป็นตู้สินค้า
ตัวนี้ประมาณสิบสองเมตร
อ๋อครับ กำลังดูที่ที่แม่ออน ว่าจะเอาแบบนี้ไปลง เพราะว่าเป็นบ้านเหมือนบ้านสวนเนาะไม่ไม่ต้องเอาใหญ่อะไรนะ สวยงามเหมือนกัน ครับ ผมมาที่ แยก สันป่าฝ้ายนะครับแยกสันป่าฝ้าย แยกนี้ก็มีธุรกิจใหญ่อยู่สาม อย่างนะครับคือบิ๊กซี แมคโคร แล้วก็ โรงพยาบาลใกล้หมอครับมีธุรกิจใหญ่ตั้งอยู่บนถนนตรงนี้ เพราะฉะนั้นการเติบโตระหว่างลำพูนเชียงใหม่บนถนนเส้นนี้ผมว่าเติบโตแน่นอนท่านผู้ชมคอยดู สี่ห้า ปีข้างหน้าไปนะครับเพราะมันเข้าออกง่ายครับ บิ๊กซีนะครับ บิ๊กซีก็มีแคทเทเลคอม สัญญาณเน็ตผมก็ใช้ของแคทนะครับแมคโคร จากนั้นก็จะเป็น โรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลใกล้หมอ โรงพยาบาลลำพูนใกล้หมอครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูชัดๆ ก็มารับบริการได้ครับติดถนนสี่เลนสะดวกสบายมาก ข้างหน้าก็เป็นปั๊มเชล แล้วก็ศูนย์รถยนต์ ของ อีซูซุ ข้างหน้านี้นะครับ ปั๊มเชลแล้วครับ นี่คือธุรกิจใหญ่ๆที่ตั้งอยู่บนถนนหมายเลขสิบเอ็ด หกเลนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำพูน เติบโตอย่างแน่นอนนะครับมียักษ์ใหญ่ เฉพาะค่ายรถยนต์นี่ก็ประมาณ หกเจ็ดศูนย์ ก็ไปแล้วนะครับ เอ็ม จี Isuzu Toyota เอ่อ Nissan Mazda มาครบ เจ้านะครับ Suzuki ก็มี Ford ก็ตั้งอยู่บนถนนเส้นนี้ เมื่อกี้เมื่อกี้ก็ของ Isuzu นะครับ ตัวนี้ก็โกดัง warehouse เนี่ยคลังสินค้านะครับโกดังให้เช่า มาสต็อกสินค้าสต็อกอะไรก็เช่าโกดังได้ แล้วก็แยกเหมืองง่านะครับตรงนี้ ผมกำลังจะเลี้ยวไปที่แยกเหมืองง่าสะพานยกระดับถนนยกระดับ ก็มีมีขาขึ้นเชียงใหม่เข้าเชียงใหม่อย่างเดียวนะครับที่ขึ้นสะพานได้เลยขามาลำพูนนี่ติดไฟเหลืองไฟแดงนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ
หากคุณเหงาให้เราเป็นเพื่อน ต่างดาวเคียงเดือนแต่เหมือนญาติมิตรเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นเพื่อนชีวิต เป็นเพื่อนคู่คิดเป็นเพื่อนชีวิต ลิขสิทธิ์ร้อยแปด CHANNEL หากดูแล้วชอบหากดูแล้วใช่ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม